สวัสดีครับ คลิปนี้พ่อพงก็จะพามาชมสวนครัวของพ่อของพ่อพงต่อนะครับเป็น อี พี ที่หกนะครับ สวนครัวของพ่อ แหล่งอาหารของครอบครัว สวนเกษตรอินทรีย์ไม่ใส่สารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเพียงพออยู่พอกิน ความสุขที่เราสร้างเอง เดี๋ยววันนี้นะครับพ่อพงจะพามาชมสวนครัวของพ่อต่อก็คือในบริเวณหลังบ้านพ่อพงเนี่ยจะมีสระอยู่บ่อหนึ่งนะครับ คือตั้งแต่แรกเลยที่พ่อพงเข้ามาอยู่นะครับสระนี้นะครับพ่อพงก็เลี้ยงปลาก็ได้กินนะครับก็คือ จะมีปลากินตลอดนะครับแต่ว่า มันเริ่มมีปัญหาที่เลี้ยงปลาไม่ได้ก็เพราะว่าพ่อพงเอา หมูป่ามาเลี้ยงนะครับแต่ก่อนพ่อพงเคยเลี้ยงหมูป่าบริเวณหลังบ้านนี้นะครับก็คือทำเพราะว่าบ้านพ่อพงมีกำแพงล้อมรอบหมดแล้วนะครับพ่อพงก็ปิดตรงนี้นะครับหลังบ้านในสวนเนี้ยนะครับ ก็พื้นที่ของสระนี่เฉพาะสระนะครับก็ ประมาณสองร้อยห้าสิบตารางเมตรครับ พ่อพงก็เลี้ยงหมูป่าในบริเวณหลังบ้านนี้เลยนะครับคราวนี้การเลี้ยงหมูป่าของพ่อพงนะครับ มันก็สร้างปัญหาให้พ่อพงคือพ่อพงไม่สามารถปลูกพืชอย่างอื่นได้นะครับพวกไผ่พวกผักหวานผักผักอะไรต่างๆเนี่ยนะครับปลูกไม่ได้เลยเพราะว่าหมูป่ามันจะ กัดกินหมดครับ แล้วก็ทีนี้สระตรงเนี้ยนะครับที่พ่อพงเคยเลี้ยงปลาเนี่ย หมูป่ามันก็จะดันตามขอบสระนะครับดันดินนะครับก็ทำให้บ่อมันตื้นเขินนะครับ คราวนี้พ่อพงก็เลยเลิกเลี้ยงหมูป่านะครับพอเลิกเลี้ยงหมูป่าพ่อพงก็ หันมาปลูกพืชที่ หลังบ้านนะครับพวกผักหวานพวกอะไรต่างๆพวกนี้นะครับพืชที่ใช้กินในครัวเรือนนะครับคราวนี้เรามามาดูนะครับว่า บริเวณรอบสระหลังบ้านพ่อพงเนี่ยมีอะไร เป็นพืชผักสวนครัว ให้พ่อพงได้ กินบ้างครับเราตามมาสำรวจกันเลยนะครับ มาเลยครับคราวนี้พ่อพงก็จะพามาชม บริเวณสระหลังบ้านของพ่อพงนะครับซึ่งตอนนี้พ่อพงก็ไม่ได้เลี้ยงปลาแล้วครับ ก็หน้าฝนก็จะมีน้ำอยู่บ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทันมีน้ำ อันนี้นะครับก็คือจะเป็นบอนหวานนะครับที่พ่อพงเอามาปลูกไว้นะครับพ่อพงนี่จะชอบกินแกงบอนหวานมากเพราะว่า มันอร่อยอะครับแกงใส่หนังวัวนะครับตั้งแต่สมัยเด็กๆแม่ก็ทำให้กิน บ่อยนะครับแล้วก็ทำอร่อยด้วยก็ติดใจอะครับเนี่ยนะครับ บอนหวานนะครับ ส่วนบริเวณนี้ข้างๆนี่ก็จะเป็นมะระขี้นกครับเนี่ย เกิดเต็มเลยครับ ซึ่งอันนี้ มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับพ่อพงไม่ได้ปลูกนะครับ มันเกิดของมันเองนะครับเยอะมากครับปกติแล้วมะระขี้นกเนี่ยพ่อพงไม่ ไม่เคยกินนะครับก็มาเคยกินอยู่ที่นี่แหละครับ เพราะว่าแต่ก่อนนี่แถวบ้านพ่อพงเขาไม่กินกันครับ มะระขี้นกกินแต่ผักไห่ครับ อันนั้นก็จะเป็นเห็นไหมครับ ผักตำลึงครับ คุ้มอยู่นะครับผักตำลึง ครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณ สระนะครับกลางสระเลย ก็จะมีผักบุ้งนะครับนี่ครับผักบุ้งผักบุ้งยอดงามๆอ่อนๆเยอะมากครับอันนี้แรกๆเลยพ่อพงก็เอามาปลูกนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันไม่มี พ่อพงก็เอามาปลูก แล้วก็ คราวนี้ หมูป่าที่พ่อพงเลี้ยงไว้ก็กินนะครับ บริเวณนี้นี่จะเกลี้ยงหมดเลยครับตอนที่มีหมูป่าจะไม่มีผักอะไรพวกนี้เกิดขึ้นแบบนี้เลย นะครับคราวนี้พอไม่มีหมูป่าแล้วนะครับ ผักบุ้งก็งามนะครับยอดก็ออกมาเต็มเลยครับนี่เห็นไหม มีแต่ยอดอ่อนๆนะครับ นี่ครับ ยอดอ่อนๆแบบนี้นะครับซึ่งลูกพ่อพงชอบกินผัดผักบุ้งมากนะครับตั้งแต่เด็ก เล็กๆแล้วพ่อพงก็เด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆแบบนี้นะครับ ยอดแบบนี้นะครับเอาไปผัดให้ลูกกิน ผัดบ่อยผัดประจำเลยครับ อันนี้ก็เป็นผักตำลึงนะครับ ยอดผักตำลึง ผักตำลึงทอง นี่ครับ ยอดอ่อนๆแล้วนี่ก็เป็น กะลกทกป่าครับตัวเนี้ยครับหมากกะลกทกป่านะครับเนี่ย มันเกิดเองครับอันเนี้ย ผักตำลึงนี่ก็เกิดเองนะครับ พ่อพงไม่ได้ปลูก ครับ นี่ครับ อันนี้ก็ล้อมรอบด้วย บอนหวานครับ ตามไปทางนู้นก็จะเป็น เห็นไหมครับอันนี้มะระขี้นก ดอกเหลืองๆเนี่ยครับ นี่ครับ ส่วนดอกขาวๆนี่ดอกอะไรก็ไม่รู้ครับอ๋อดอกผักตำลึงครับ นี่ดอกขาวนี่คือดอกผักตำลึงนะครับ ส่วนดอกเหลืองๆนี่ก็คือดอก มะระขี้นกครับ นี่ครับ พ่อตาชอบเอาไปอ่อมใส่ ปลาไหลครับแต่ก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็น ผักขมนะครับผักโขมนะครับ ผักขมใหญ่นะครับผักขมยักษ์นะครับ อันนี้พ่อพงก็เอามาปลูกเหมือนกันครับ เอามานึ่งกินเอามาแกงใส่ เขาเรียกว่ามาอุใส่หอยขมอย่างเงี้ยก็อร่อยครับ หรือว่าเอาไปแกงใส่หนังบัวก็อร่อยครับนี่กำลังเป็นดอก พ่อพงเอามาปลูกครั้งเดียวครับพอมันเป็นดอกแล้วมันก็จะหล่นแล้วก็ เกิดเองอยู่ที่นี่นะครับ โดยที่เราไม่ต้องได้ปลูกเพิ่มเลยนะครับนี่ อันนี้ก็คือผักขมใหญ่ผักขมยักษ์ ทั้งนั้นครับนี่ใบยอดอ่อนๆแบบนี้นะครับเราก็เด็ดเอาไปนึ่งครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นข่าน้ำครับข่าน้ำนี่จะมีกลิ่นหอมมากนะครับคือ แถวบ้านเราจะนิยมเอามาใส่กับพวกลาบปลานะครับลาบปลาตองอะไรอย่างเงี้ยครับพวกลาบปลาลาบเหนียวหรือว่าเอาลาบปลาตองมาแล้วแล้วก็เอาไป หมกอะครับกลิ่นมันก็จะหอมครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น ป่าบอนครับป่าบอนหวานของพ่อพงนะครับ อันนี้พ่อพงก็จะพาเดินไปดู รอบๆริมสระนะครับ ริมสระพ่อพงมีอะไรบ้างนะครับ นี่ข้างนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงนะครับ มะม่วงเขียวใหญ่นะครับ ที่พ่อพงเคยเก็บไปอันนั้นก็จะเป็น ไผ่บงหวานนะครับของกาฬสินธุ์กอมก็จะลกๆใหญ่ๆหน่อยอันนั้นเล้าไก่ดำซึ่งพ่อพงเคยเลี้ยงไก่ดำนะครับไก่ดำภูพาน อันนี้มันไม่ไหวครับเพราะว่า ไก่เนี่ยมันชอบเคี่ย มันเคี่ยผักพ่อพงหมดปลูกผักหวานไว้เมล็ดผักหวานวางไว้มันก็ไปเคี่ยหมดครับ นี่ครับ ริมสระก็จะเป็นกอหน่อไม้ครับหน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะครับ ซึ่งตอนนี้เห็นไหมครับออกมาเยอะมากนะครับ กินกันไม่หวาดไม่ไหวเลยครับนี่ มีแต่หน่อใหญ่ๆอวบๆทั้งนั้นเลยครับนี่ อันนี้คือหน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะครับ ช่วงหน้าฝนมานี่ก็ ของกินเราก็ มีเยอะพอสมควรครับ หน่อไม้ไผ่เลี้ยงนี่ก็ ทำได้หลายเมนูครับเอามาแกงเอามา ผัด เอาไปซุปนะครับหรือว่า ถ้าออกมาเยอะๆพ่อพงก็จะทำหน่อไม้ดองไว้นะครับ ทำหน่อไม้ดองเอาไว้กิน นี่ก็วันนี้ก็กะว่าจะ เอาไปเผานะครับแล้วก็ขีด ใส่ ต้มใส่ใบยะนางไว้แล้วก็จะเอาไว้ซุปกินครับจะเอาไปฟิตไว้นะครับนี่ครับ คือกอหน่อไม้ไผ่เลี้ยงครับ นี่ นี่ก็กอหน่อไม้ไผ่เลี้ยงครับ อยู่บริเวณริมสระ นี่ครับ นี่ก็ นี่ครับมองจาก ด้านท้ายของบ้านนะครับมองไปนี่ครับก็เห็น สระ ซึ่งที่มัน ไม่ค่อยมันมันตื้นเขินก็เพราะว่าหมูป่าครับ หมูป่า หมูป่ามันดันดินแล้วมันก็เลยทำให้ตื้นครับนี่ครับ นี่บริเวณริมสระด้านบน นี่ก็จะเป็นกอไผ่เลี้ยงครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นชมพู่นะครับ ที่พ่อพงษ์เคยลงคลิปไปแล้วนี่ครับมองจากด้านนี้ไป นะครับด้านหลังด้านท้ายสระ นู่นครับก็จะเห็นเล้าไก่กับ ต้นมะม่วงพ่อพงษ์อยู่ครับ บริเวณริมสระด้านนี้พ่อพงษ์ก็จะปลูกเป็น มะขามเทศนะครับ มะขามเทศนี่พ่อพงษ์ปลูกเป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่านะครับ ตามริมสระเนี่ยนะครับเป็นมะขามเทศพันธุ์สีชมพูครับ นี่ครับต้นผักหวานป่านะครับ ที่พ่อพงษ์ปลูกไว้นะครับอันนี้เป็นที่รดน้ำมันตอนหน้าแล้งครับนี่นี่ กระโบกพ่อพงษ์ฝังไว้พร้อมกับเวลาปลูกครับ นี่ครับพ่อพงษ์จะโน้มต้นมันไว้นะครับให้มันล้ม ลงไปทางสระ นะครับ ให้มันเอ็นไปทางสระทั้งหมดเลยนะครับต้น มะขามเทศเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีน้อยนานะครับ ใต้ต้นมะขามเทศด้วยนะครับ นี่ครับก็นี่ก็ต้นผักหวานครับเนี่ยผักหวานป่าครับ นี่ เวลาหน้าแล้งพ่อพงก็จะลดน้ำลงไปในขวดนี้ครับ เพราะพ่อพงฝังขวดไว้ตั้งแต่ตอนปลูกแล้วครับตอนปลูกผักหวานป่าครับ ผักหวานป่านี่พ่อพงปลูกด้วยเมล็ดนะครับ เอาเมล็ด เพาะให้มันเป็นเหมือนถั่วงอกแล้วก็มาปลูกเลยครับ อันนี้ก็ต้นกระท้อนครับ กระท้อน กระท้อนปุยฝ้ายครับ นี่ครับ อันนี้หมักเขียบน้อยนาครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นแก้วมังกรนะครับ แก้วมังกรก็เป็นหมากแล้วนะครับริมสระเนี่ยครับ แก้วมังกรนี่พ่อพงมาปลูกใส่ต้นพุทรานะครับเป็นพุทรา ยักษ์นะครับแต่ว่าพ่อพงเอามาปลูกไว้ตั้งแต่เมื่อสิบแปดปีที่แล้วนะครับต้นใหญ่แล้วแต่ว่าพ่อพงไม่ใช้สารเคมีก็เลยติดผลมาก็ไม่ได้กินครับมันเน่า พ่อพงก็เลยเอาแก้วมังกรมาปลูกใส่เลย ตอนนี้ก็เป็นต้นแก้วมังกรไปโดยปริยายครับ อันนี้ก็ต้นมะกรูดครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงนะครับ มะม่วงเขียวใหญ่ครับ นี่ครับคือบริเวณอ่าสระหลังบ้านพ่อพงแล้วก็บริเวณริมสระนะครับของพ่อพงนะครับซึ่ง ไม่มีน้ำแล้วพ่อพงก็ไม่เน้นการปล่อยปลาแล้วครับเดี๋ยวนี้เพราะว่าไม่พ่อพงไม่ขุด ไม่ขุดสระเพิ่มนะครับปล่อยให้มันตื้นเขินแบบนี้แหละแล้วก็ปลูกผักกินไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพาชมสวนครัวของพ่อแหล่งอาหารของครอบครัวเรานะครับสวนเกษตรอินทรีย์ไม่ใส่สารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์พอเพียงพออยู่พอกินความสุขที่เราสร้างเองพบกันใหม่ใน อี พี เจ็ด นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ